สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะชวนทุกท่านพูดคุยในเรื่องของเลข3 1 2 3 ครับ เลข 3 นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ ในการทำธุรกิจต้องมีอันดับ 1 อันดับ 2 และอันดับ 3 ที่เป็นคู่แข่งกันตลอดเวลา ในทางกีฬาก็มีที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ทุกประเภทครับ และในหลาย ๆ ประเภท ไม่เว้นแม้กระทั่งธุรกิจต่างๆ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างธุรกิจให้มั่นคง ยั่งยืน และแข็งแรง ผมฝากความคิดเรื่องเลข 3 ในการสร้างธุรกิจครับ การทำธุรกิจนะครับ ทรัพยากรที่สำคัญก็คือคน เราจะสร้างคนก่อนสร้างตึก วันนี้นะครับ การที่เราจะมีลูกค้าสักคนหนึ่งหรือสมาชิกในการทำธุรกิจสักคนหนึ่ง เราจะต้องมีคน3เพศ เพศชาย เพศหญิง และก็เพศทั่วๆไป หรือจะเรียกว่าเพศที่3ก็ได้ครับ 3วัยครับ วัยที่จะทำให้ธุรกิจมั่นคง ยั่งยืน ด้วยความเป็นวัยรุ่น วัยกลางคน และวัยผู้ใหญ่ ถ้าท่านมีลูกค้าที่เป็นวัยรุ่น การตัดสินใจซื้ออาจจะง่ายขึ้น แต่ความมั่นคงยั่งยืนในการทำธุรกิจอาจจะสั้น เพราะมีความผันผวนและชีวิตยังมีทางเลือก วัยกลางคนอุดมไปด้วยประสบการณ์ และวัยผู้ใหญ่อุดมไปด้วยความนิ่ง ผสมผสานกันครับ ผมเคยทำธุรกิจกับนักศึกษาช่วงที่จะสอบนี้จะหายหมดเลยครับ ฉะนั้นเราต้องมีวัยผู้ใหญ่เข้ามาผสมผสาน เพื่อให้ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในตลาดมันนิ่ง 3 ฐานะ คนจน คนฐานะปานกลาง และคนรวย คือส่วนที่เราจะต้องมีเป็นสามเหลี่ยมที่คอยค้ำจุนเกื้อหนุนกัน มีทั้งฐานะปานกลางที่คอยติดต่อประสานงาน และคนที่ยากจนที่เราจะคอยช่วยเหลือดูแล 3 พื้นที่ 3 พื้นที่คือชานเมือง กลางเมือง หรือชนบท นี่แหละครับเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง กระจายความเสี่ยงของการทำธุรกิจในยุคปัจจุบัน หรือจะเป็น 3 พื้นที่ในระดับประเทศ ตลาดในประเทศ ตลาดระดับภูมิภาค และตลาดระดับโลกหรือ global market นี่แหละครับเป็น 3 พื้นที่การตลาดที่ค่อยๆขยาย ค่อยๆขยาย 3 ระดับการศึกษา ต่ำกลางสูง ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก มีไว้เพื่อให้เกิดความสมดุล ปริญญาตรีหรือระดับล่างสุดตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้แรงงานเยอะหน่อย ปริญญาโทเป็นนักคิด และปริญญาเอกเป็นนักค้นคว้านักวิชาการ หรือนักวิจัย เอาไว้ผสมผสานกันเป็นทีมเดียวกัน 3 แนวทางในการทำธุรกิจ ปัจจุบันนะครับโลกเราอยู่ในยุคของชีวิตวิถีใหม่จากออฟไลน์หรือ onsite เราก็กลายเป็นออนไลน์ แล้วก็มีการผสมผสานของทั้ง 3 สิ่งเข้าด้วยกัน วันนี้เลข 3 จะเป็นการกระจายความเสี่ยงให้กับธุรกิจของท่าน เลข 3 จะทำธุรกิจของท่านให้มั่นคงยั่งยืน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ